คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงและสยองและมีความหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่อายุต่ำกว่า 101 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มันไม่เข้าให้
เฮ้ย
โอ้ย
ยิงวะ
เฮ้ยเอ้าทำไมมันได้ปืนเลยวะ
ไม่มี special effect เลยอ่ะ
อูคาตานา อูคาตานา
มีไม้กอล์ฟมีปืนพก
ไม่ก๊อปดีกว่า
ตี
เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน
ไอจาก part ที่แล้วที่พวกเราได้ทำการ finish ไอด่านอะไรไปแล้วนะโรงแรมใช่ไหม
ยิงเลยซอมบี้ซอมบี้
วันนี้เราจะมา finish ด่านนี้กัน
โอ้โห ฝนมันตกอ่ะ
โคตรตูดเลยโคตรตูดเลย
โอ้โหแม่งเอ้ยแบบ
แป๊บนึงมันมีทางมาฝั่งเนี้ยมาเป็นเพื่อนหน่อย
เดี๋ยว
ถือกาตานะนะถือกาตานะเนี่ย
ตามยิงก่อน
โอ้ยกระโดดเข้าฝั่งนี้ไม่ได้อะ
เราคนไปทางไหนข้างบนขึ้นข้างบนเหรอ
ข้างบนดิ
เนี่ยตามมา
เฮ้ยนั่นเฮ้ยเจอคน
เฮ้ยอย่าพันอีพัน
เจอคน
ซอมบี้หน้ามาจากข้างหลังยิ่งระวังนะซอมบี้หน้ามาข้างหลัง
น่าจะข้างหลังเนี่ยฝั่งเนี้ย
แบบว่า
Jimmy Gibbs Jr. was a legend.
เฮ้ยตรงนี้ลงได้
ที่แปลกๆอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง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 รอดูก่อน
ลิฟต์บันไดลง
มึงคุยคนเดียวไปเลยนะคุยกันไปกูอยู่นี่แล้ว
ซอมบี้มาปะวะ
ใจเย็น
อะไรวะหาถังน้ำมันอะไรอะ
ช้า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 เฮ้ยข้างหน้ามี med kit เฮ้ย
โอ้ยเฮียเติมน้ำอีกแล้วเหรอ
โอ้ไม่รอดเฮ้ยเพื่อนมันช่วยยิงเพื่อนมันช่วยยิงเพื่อนมันช่วยยิง
แป๊บนึงขอแต่ง
ยิงกูทำไม
เฮ้ย Smoky Bite Smoky Bite เออ
อุ้ยอ้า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 ย
โดนอะไรกันเราคนโดนอะไรใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆ
ตามเพื่อนเข้าบ้านเป็น sniper ไป
แล้วใครมันยิงกูอีกแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวกูไปเก็บมันไกลๆไปเก็บมันไกลๆก่อนไปเก็บมันไกลๆก่อน
เราต้องไปพร้อมกันเราต้องไปพร้อมกัน
นี่
บิ๊กเอาอันใกล้ๆมาเติมก่อนก็ได้อันใกล้ๆมาเติมก่อนอันไหนอยู่ใกล้เอามาเติมให้หมดก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยมันมามันมามา
คุ้มกันไว้หน่อยคุ้มกันไว้หน่อยคุ้มกันไว้หน่อยกำลังเอาน้ำมันเติม
กันอยู่
อ๋อโอเคมีบอทช่วยอยู่มีบอทช่วยอยู่
เออบอดช่วยอยู่บอดช่วยอยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ออกตัวใหญ่ออก สวย
เอากูอยู่ในบ้านมีใครเห็นกูไหม
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไอ้อ้วนอยู่ข้างหลังกูไม่
ช่วยกล้าก่อน ไปปะกล้า
โอ้ my lord โอ้ my lord I can see นะ
ไปไป
สุดยอดไปเลยพี่
ไปไปไป
กูต้องไปทางไหนนี่
ข้างหลังเนี่ย
เดินไปเดินไป
ไหนนี่
กล้านี่กล้าไปไหน
อ๋อนี่นะ
เติมเออ
มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่มาอีกมีตัวใหญ่มาอีก
ไหนอ้วนไหนอ้วน
ฟัง อุ้ย
โอ้ยสโมกกี้ไบ
คุ้มกันคุ้มกัน
เฮ้ยอ้วนมาไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนมา
อุ้ยแน่นชุด
ไอ้อ้วนมา
กูเก็บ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  ใครมันปาอะไรวะ
โอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
เก็บด่วนเดี๋ยวจัดการให้
ใครมันปาระเบิดไฟวะ
ไม่ได้ปามีแต่ปืนเนี่ย เฮ้ยเร็ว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 กันอยู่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 
ชุบอยู่กูชุบอยู่ชุบอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย ตัวพิษตัวพิษ
ใครมาอยู่ตรงนั้นวะ
ด่วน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 มาคาเลิฟไง
ไอ้บี้มึงยิงมึงปาระเบิดไฟแน่เลยดูทรง
มันไม่มีใครปาระเบิดเมื่อกี้มันมีคนยิงถังน้ำมันต้องไป
กูไม่มี
หรอ
เก็บใหม่ ใช่ เราปาถังน้ำมันทิ้งไปยิงไอ้ตัวนั้นไงตัวใหญ่แล้วมันมีคนยิง
ชิบหายแล้วเอ้ยจ็อกกี้
แล้วพวกมึงก็ทิ้งกูอยู่ข้างหลังเนี่ยแม่งเอ้ยยังไม่ได้น้ำมันเลยอีดอกเห็ด มา cover ทีอย่ายิงน้ำมันบนมือกูนะ
<laughs> เอายิงได้ด้วยเหรอ
ไม่ยิงหรอก
ร้อนนะเฮียร้อนเลยนะ
แล้วมา cover กันหน่อยดิอุ้ยเหี้ยมาเยอะเลยมาเยอะเลยมาเยอะเลย
กล้าระวัง
มาเยอะเลยมาเยอะเลยนะมาเยอะเลยนะ
กำลังเติมกำลังเติมกำลังเติม
โอ้ยเช็ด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  เช็ด
เฮ้ยหลังมาหลังมาไอ้ก้ามาไอ้ก้ามา
หลังนิดเดียวหลังนิดเดียวไม่ต้องห่วงหลังมีคน cover อยู่
โอ้ยไอ้อ้วนชาร์จ อุ้ยอ้วนตายอ้วนตายอ้วนตาย
เฮ้ยมันตัวกี่ใบ
เฮ้ยโดนยิง ช่วยกู
เลยลิ้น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 ใครวะลิ้นใครวะอ้า
เอ้า
แม่งเอ้ยกูจะตายชิบหายฮิวก่อน cover กูด้วย
ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน
I gotta heal
เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาของข้างบนแล้วนี่
หลังบ้านไอพี่มาหลังบ้านกับกูหน่อย
ใครแม่งแม่งน้ำมันเติมมันเนี่ย เติมมันอยู่
ไอชิบหายโดนลากเอ้ยโดนแจ็คกี้
ไปวิ่งช่วยอยู่วิ่งช่วยอยู่
โอ้ย เกือบตาย
เก็บน้ำมันให้หน่อยเก็บน้ำมันให้หน่อย
เฮ้ยได้เดี๋ยวกูเก็บอันนี้ ก่อน
cover cover
มันมีตัวใหญ่มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่
cover
โอ้ยเฮีย Charger ข้างๆกูเลยนี่หวะ
อีกกี่ถัง
โอ้ โอ้ โอ้ยช่วยกูด้วย
ตามเพื่อนก่อนตามเพื่อนก่อน
ตามเพื่อนอะไรมึงช่วยดูก่อน เกือบตาย
ใคร ใครวะใครวะเอากล้าไปฮิวสิฮิวมีตั้งเยอะ
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
ไหน ทำไมต้องเป็นกู ทำไม
cover หน่อย cover หน่อย Charger มา Charger มา Charger มา
มิสเตอร์อ้วนไออ้วน
บนมา Charger มา หลังหลังยิงหลังหลังหลังมีตัวหลังมีตัว
เอ้า
โอ้โหสองตัวเลย
ไอ้เหี้ย
เอานอนสองตัวเลย
ล้อมทั้งที่เลย
หายละ บอกช่วยกูยิงหน่อยช่วยเพื่อน ก่อน
We all go down. It's fine, we'll just get you up. Don't worry. We all go down. You'll be fine once you get you back up on your feet.
ชุบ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 
โอ้ย แม่งยาหมดกันแล้ว ไม่ help me help me bro help me
ใครมีที่นี่บ้างอ่ะ
เพื่อนอะ สวยเพื่อนตาย
น้ำมันสองอันบิ๊กช่วยเก็บไปหน่อย
โอ้ยอ้อช่วยด้วย
หลังมา
ช่วยด้วย
เก็บน้ำมันไปก่อนเก็บน้ำมันไปก่อนปล่อยคนตายปล่อยคนตายปล่อยคนตาย
วิ่งวิ่งสุดชีวิตวิ่งสุดชีวิต
เอ้ย
ใครถือที่ชูไว้อะ
โอเวอร์เอ้ยได้ฮิวเนี่ยฮิวอยู่เนี่ยหลังน่ะสี่อันเต็มเพียบอะ
ไม่มีที่ชุบ โอ้โน
โอ้โหมันมีที่เติมตลอดแต่
อุ้ย Charger
เริ่มตาใหม่เหอะสัตว์เอ้ย
อ้าอ้าโดนยิงไป
เอือ แตกแตกแตก เพื่อนมันไปยืนตรงนั้นอ่ะ หาปืนหยิบปืนใช้ก่อน เนี่ยถือไปคนนึงไอ้มีดอ่ะมีดถือ
Oh, man, he seemed like a good guy.
ไปคนนึง
หวานอ่ะ
He is a dead man.
เอาไม่งั้นกูเอาขวานนะมา
Is a dead man.
ตามมา
Folks, we got a new goal. New Orleans gonna have to wait. We gonna have to hunt that biker man down.
ไป ต่อ ลาวทูครับลาวทู
โอ้ ยกสองอ่ะยกเดียวพอไหม
เอายกเดียวก็จบสิออกเลย
<laughs>
มาลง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 มามา
มันทิ้งกันไม่ได้ด้วย
มาดิโว้ย ขึ้นกลับไปข้างบนก็ได้มันแบบทุย
มีเยอะจังวะ
ไม่รัวเลยวะ
รอไปเก็บ AK เอาไปเก็บ AK โอ้ยใครมาถือปืนว่าไอสัตว์เต็มกูเลย แม่มึงเฮ้อ
Weapons.
ฮึบ ใครอย่ายิงตัวกูนะอย่ายิงกูนะ เออเฮ้ยเพื่อนไปคนเดียวเราจะไปหาเพื่อน เราจะไปช่วยเพื่อน
โอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนมันวิ่งฉายเดียวเลยตามมาหน่อยถ้าเพื่อนมันโดนพวกสโมกกี้ไบค์มันตายโหงแน่นอน
cover คนหนึ่ง
อย่าวิ่งฉายเดียวกันดิอย่าวิ่งฉายเดียวกัน
cover หนึ่งคน cover หนึ่งคน
โอ้ยชิบหายละ
ก็ได้นะ
ชิบหายละชิบหายละ
อย่าวิ่งฉายเดียวมันช่วยกันไม่ได้อย่าวิ่งฉายเดียว
ช่วยกล้า
ชิบหายแล้วแล้วกูมาคนเดียวชิบหายละ
ไอ้ก้าช่วยกล้าดิ
ชิบหาย
ไม่งั้น บิ๊กเองไปกับเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยก้ามา
ได้ กิจการ cover
ชิบ
อยู่ตรงไหน
ให้
หายแล้วชิบหายแล้ว
วะ
แล้วคิดว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้ไอ้ชิบหายจะมาช่วยเพื่อนแต่แกให้เพื่อนมาช่วยแทน
ไอ้เหี้ย
เยอะมากยิ่งเป็นล้านเลย
ไปช่วยกล้าเร็วๆ เพื่อนมึงไม่เติมน้ำมันล่ะ
เอ้ยยิงกูนะเว้ย
เฮ้ยโอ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 ้ยเพื่อน
โอ้โนโอ้โน
เฮ้ยเพื่อนแม่งไม่ช่วยกูเลยแม่งยิงเก็บน้ำมันอย่างเดียว
เออ
โอ้ยตัวใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ขอฮิวก่อน
ยิงหลังเลยเพื่อนแม่งไม่ยิงหลังช่วยเลย
มันต้องวิ่งไปพร้อมกันนะเพื่อนทำควยเลยมึงไอ้ซัด
ไอ้ปืนลูกซองมันไม่รัวเลยอ่ะ ไอ้ AK อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ หยิบอันนั้นก็ได้หยิบ M16 มา M16 รัว
ไอ้พี่ไปฮิวไอ้พี่ไปฮิว
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฮิวแม่งมีเยอะเกิน
โอ้ยโอ้ย เอานี่ก็ได้
ตามเพื่อนไปไม่ตามเพื่อนมา
cover
โอเควิ่งตามเพื่อนไปอยู่วิ่งตามเพื่อนไปอยู่
นรกเลวหนึ่งไอ้เหี้ย
รอด้วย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 
เราจะไม่รอซึ่งกันและกันหลังจากที่ตามเมื่อกี้พวกคนทิ้งผม
ตัวใหญ่มา Charger
เฮ้ยอ้วนมาไอ้อ้วนมาไอ้อ้วน
หลบก่อนหลบหินก่อน
ว้า MP นี่สุดยอดมาก
บอกเลยว่าเจ็บมากเจ็บมาก
ไอ้อ้วนแตกไป
ตายยังวะ
เพื่อนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอ้วนมาอีกกัน
ไอพี่
Charger
ไอ้บิ๊กโดนชาร์จ
น่าสงสาร
โอ้ยเพื่อนแม่งวิ่งไปไวชิบหายเลย
มันไปทางไหน
กูตามมึงไม่ทัน
ตาดา <laughs> ดูท่าเติมกู
ไอ้ยิงหลังตัวเนี่ย
<laughs> กูไม่ได้ยิงมึง
กูยืนอยู่หน้าสุดกูไม่รู้
กูอยู่หลังมึงแต่มึงเดินมาปาดกูเอง
Charger อีกแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนมันไปคนเดียวอ่ะ
ระเบิดละระเบิด
ไม่
ใครระเบิด
เพื่อนชื่อ
ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ระเบิดเลย
นรกเลเวลหนึ่งเพื่อนชื่อนรกเลเวลหนึ่ง Reloading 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 ไปไหนต่อไปเอาไหนต่อ
ยังมีอันข้างหลังอยู่อันข้างหลังอยู่มาเอาข้างหลังก่อนไหมโอ้ยเหี้ย
เออไอ
ไอ้เย็ดแม่นั่นวิ่งมาคนเดียวแล้ว โอ้ย Charger
คุยวิ่งไปนู่นละ
กันอยู่กันอยู่
เพื่อนนรกเลเวลหนึ่งไปไหนนี่อยู่นี่อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
เราวิ่งตามมันมันจะเก็บไปเรา cover ให้มันเอา โอ้ยเฮียยิงกันเองไอ้สัตว์วิ่งปาดกระสุนกัน
ใครยิงกูวะ ไอ้เพื่อนไปนู่นแล้ว
เฮ้ย เอออีป้าแตก
เอาเฮ้ยโน
โอ้ยมันแตกแล้ว
แล้วยิงไงวะ
กู cover เพื่อนอยู่กูมา cover เพื่อน
แล้วขึ้นบนบ้านนี้ขึ้นยังไงวะน่ะ
ยิงอีกอันยิงอีกอันยิงอีกอันมา เดี๋ยวกู cover ให้
เฮ้ยไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนมา ช่วย
โอเค
มึงยืนไปก่อนยืนไปก่อนมึงยืนไปก่อนมึงยืนไปก่อน
ด้วยไอ้อ้วนมา
พวกกูกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วแสง
เออไอ้อ้วนไอ้อ้วน
กูกำลังวิ่งไปบิ๊กอึดใจเดียว
โอ้ยไอตัวสโมกกี้ไบตัวสโมกกี้ไบ
อ้า อ้า
มีตัวใหญ่อีกมีตัวใหญ่อีก
กูช่วยมึงอยู่
โอ้ยไม่ยิงเลย
ชุบบิ๊กหน่อยชุบบิ๊กหน่อยเติมน้ำมันอยู่
อีก6 อัน
อ้วนมาอีกอ้วนมาอีกอ้วนมาอีก
เฮ้ยไม่
Charger มา Charger มาไอ
เออ
โอ้ย
เออ
ไปออกไกลๆก่อน
เดี๋ยวสุนไม่มา
นั่นมันเหลืออันข้างหลังสองอันไม่งั้นไปเอาข้างหน้าให้ครบก่อน
น่ะเพื่อนวิ่งมาแล้วน่ะ
ตามเพื่อนไป
โอ้ยเฮีย wave 2มาแล้ว wave ต่อไปมาแล้ว
โคเวอร์
ไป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 บิ๊กบิ๊กไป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 
ไปหาเพื่อนไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน
cover หลังอยู่
ปล่อยยิ่งไปยิ่งเขาเป็นผู้เสียสละ
ไปเล
นี่
ย
เนี่ยตรงระเบียงมีนี่อยู่ตรงระเบียงมีนี่อยู่มีไอ้ molotov อยู่ใครใช้ไปแล้ว
ไปเลยโอ้ยเฮีย
Hey, defib unit here.
วิมีกูมีที่ชุบเพื่อน เยี่ยม
ไม่ได้มึงเก็บอีกอันหนึ่งแล้วเออนั่นแหละลงมาเลยลงมาเลย
ลงได้ไหม
ลงมาลงมาซิ่ง
กูเสียลงไปแล้ว
ลงได้
ซิ่งซิ่ง
น็อกมากเลย
ลงได้ลงได้ลงได้ โอ้ยโอ้ยเยอะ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 เคลียร์ทางอยู่เคลียร์ทางอยู่เคลียร์ทางอยู่ เบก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 ช่วยหน่อย
กูกำลังเติมเฮ้ยแจ็คกี้
โอ้ย
มันไหนแล้ววะ
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังมีชีวิตรอดอยู่ อีกสามอัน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  ข้างหลัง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 
ตามยิงไปตามยิงไป
ตามกูมาหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ็ดแม่เอ้ย
วิ่งตรงนี้2อันตรงนี้2อัน
ตรงนี้สองอันตรงนี้สองอัน
กูเก็บอันนึงกูเก็บอันนึง cover คนนึง
บิ๊ก cover ให้หน่อยบิ๊ก cover ให้หน่อย
เฮ้ยเหลืออันหนึ่งกันท้าย
เอาไปเอาเก็บมาให้หมดเลยเก็บมาให้หมดเลย โอ้ยแม่เอ้ยเอากู
โอ้ my god โอ้ยช่วยกูด้วย
cover cover cover
เออมาดิไอ้เหี้ยเอาถังน้ำมันทุบพวกมึงได้แหละไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยอย่ายิงรถถังน้ำมันนะอย่ายิงรถถังน้ำมัน
กูขี้เกียจไปเก็บใบ ไอ้พวกหีหมาแตน
<laughs>
อุ้ย
เราสุดท้ายแล้วเราสุดท้ายแล้ว
ระวังยิงถอยมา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 
เหี้ยเอ้ย Charger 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 Charger
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาดิวะ มาดิวะมาดิวะ มาดิวะมาดิวะเอ้ยกูอยากกันหน้ามันเก่งๆ
เต็มแล้ว
แล้วยังไงต่อ เอ้ยสะพานสะพานสะพานลงมาไปเอารถไปเอารถแน่นอน
กูคนขับ
หยิบยาก่อนทุกคนหยิบยาให้ครบหยิบยาให้ครบยาเหลือเพียบเลยหรือเปล่าโอ้ยเหี้ยมันเอาไปหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยแม่งไม่บอกกูเลยสักคนคุยคุย
กูคน กูเอาที่ชุบมา
ไป ไป
กูเองกูเองกูเอง
ไปเลย ไปข้างหลังมาแล้วไป
กูเองกูเอง
I got a good feeling about them.
โอ้โหแม่ง
Be okay.
เอาแล้วพวกเนี้ย
อยู่รอดต่อไป
ปล่อยมันตาย
เอาพวกเนี้ย
ปล่อยมันตาย
เอาแล้วมันช่วยพวกเราแล้วมันนะ
ปล่อยมันตาย
เอาแค่นี้จบแล้วเหรอ
ไม่ใช่มันให้เลือกเว็บเหรอ อันนี้เรามาเว็บสุดท้ายหรือเปล่า
จบแล้ว
โอ้โหอันนี้เราก็เสร็จแล้วล่ะครับนั่นหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ19 นาที
ก็ใช้ได้ก็ได้ใช้ได้
<laughs>
มันมี The Passing อันอื่นอีกอะสนใจเล่นไหม